สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเป็น EP พิเศษนะครับ เป็น EP ฉลอง 1,000 sub ของผมครับ ผมสิมากินปูอลาสก้าครับ 1,000 sub ครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอด เฮ้ย ดีคือยังได้1 ล้าน sub นี่ครับ แต่ว่าก่อนที่ผมสิมากิน ผมก็จะมาอยากขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังที่ซอยผมที่ support ผม กะที่แบบว่าเฮ็ดให้ผมมาได้1,000 sub มันก็ถามว่ามันเหนื่อยบ่ก็เหนื่อยนะครับ ที่เฮ็ดมา แต่ก็อยากขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวขอเซ็ตทรงผมก่อนครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ซอยกดติดตามในการเยี่ยมชมนำก็ FC ครับ หลักๆเลยแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งที่เฮ็ดรูปตัวนี้มาตอนที่ผมเฮ็ดคลิปแรกคลิปใหม่ๆเพื่อนเฮ็ดรูปให้ที่เฮ็ดนำกัน เขาเป็นคนแรกเลยที่ผมได้เข้ามาเฮ็ด YouTube ก็เพราะเขาคือว่าชวนมาเฮ็ดนำกัน ก็เขาก็เฮ็ดรูปให้ก็เฮ็ดให้เรามีกำลังใจในการเฮ็ด ก็คิดว่ามันตอนแรกก็เฮ็ดก็บ่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้พอมาเฮ็ดแล้วมันก็เอ๊ะมันก็ยากแต่ว่ามันก็บ่ได้ถือว่ายากเกินไปครับก็เฮ็ดได้ แล้วก็หลักๆนี่ก็ขอบคุณครับ พี่น้องซอยไสวกลุ่มฟุตบอลไสวยูไนเต็ดครับ ที่เฮ็ดเสื้อแล้วก็ให้ผมเอาชื่อผมลงยังซอย support บ่ได้ sub หลายคนรู้จักน้อยหลายก็บ่เป็นหยังครับอย่างน้อยก็ซอยกันครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณเลยทุกคนพี่น้องลุงป้าน้าอา ทุกคนครับ แล้วก็ถามว่าเป็นหยังผมคือมาเฮ็ด YouTube บอกตรงเลยว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ก็ผมก็คิดว่าผมควรที่จะหาอยากได้มีรายได้เสริมครับสำรองเพราะว่า การงานเรามันก็บ่แน่บ่นอน เศรษฐกิจแบบนี้มันก็ก็คิดว่ามาเฮ็ด YouTube ก็สำรองไว้เพื่อแบบว่าให้มันมีรายได้เสริมมันก็ยังดี ถือว่ามันสิเกิดหรือว่าสิได้น้อยได้หลาย อันนั้นมันก็อยู่ที่ผลภายหน้าของเราครับว่ามันสิเป็นจั่งใด ถามว่า YouTube ต้องเป็นคนหน้าตาดีต้องมีเงินมีทองถึงสิเฮ็ดได้บ่ครับบ่ครับบ่จำเป็นครับ แรกๆเลยสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องมีคือว่าความกล้า ความกล้าคันมึงกล้าเฮ็ดมึงก็ไปได้คันมึงอายมึงก็อาจสิยากแหน่ใหม่ๆผมก็อายคือกัน แต่ว่าอันนี้ผมก็เริ่มบ่อายแล้วก็มึนแล้วเริ่มมึนเริ่มก็กล้าเว้ากล้าหยังครับก็เฮ็ดไปบ่ได้บอกว่ามึงต้องเป็นลูกคนรวยมึงต้องหน้าตาดีมึงต้องเป็นครูหรือว่ามึงเป็นพยาบาลบ่เกี่ยวครับ มึงเป็นผู้ใดก็ได้มึงก็เฮ็ดได้ YouTube บ่ได้บอกว่ามึงต้องเป็นอย่างนั้นอย่างงี้อยู่นี่สิได้รู้เลยว่าการมาเฮ็ด YouTube สิได้เห็นหมู่มีหมู่หลายหลายอย่างหลายแบบหลายรูปแบบที่เฮ็ดนำกัน มันก็สิไปรู้จักเคยเบิ่งหนังจีนยิปมันบ่ครับอุ๊ย เหมือนอาจารย์ยิปมันเพิ่นบอกว่า คนเราถึงจะเกิดมาแตกต่างกัน แต่ศักดิ์ศรีก็เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่แหละครับ โลกยูทูบที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้ คือทุกคนซอยกัน ซอยกันครับ ก็ผู้ใดอยากเฮ็ดผมก็เป็นกำลังใจให้นะ ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ มันบ่ได้เสียหายเลย แค่คุณมีความกล้า แล้วก็มาเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็ดี มันเป็นรายได้พิเศษ แล้วก็มันเฮ็ดให้เราได้เห็นอิหยังหลายหลายอย่างครับ ได้เข้าใจกับโลกภายนอก โลกโซเชียลนำ หลายหลายอย่างครับ เอาละครับ ก็บ่ให้เว้าให้มันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาลุยกินกันเลยครับผม เดี๋ยวคันมีหยังเพิ่มเติมผมก็สิเว้าไปในคลิปนำครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็บ่เคยกินนะครับ กินครั้งแรกในชีวิตเลย ผมอยากสิลองมานานแล้ว ตั้งใจว่า 1,000 ซับนี่แหละว่าสิมาลองกินเบิ่ง เดี๋ยวสิได้รู้ว่ามันแซ่บอีหลีบ่ มันเป็นจั่งใด มันสิแซ่บคือปูม้าบ่ กระดอง บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะ ลองเบิ่งครับ บ่เสียหาย อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมีย คันผู้ใดคิดสิเฮ็ด มาเฮ็ดนะครับ อยากมีรายได้เสริม แต่ว่ามันก็ต้องมีความอดทนนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดเลยคลิปสองคลิปคุณสิได้เงิน คุณสิหยังนี่ครับ มันต้องใช้เวลา แล้วก็บ่ต้องห่วงว่าเฮามาเฮ็ดแล้วผู้นั้นผู้นี้สิว่าเบิ่งมองเฮาว่าอยากดังจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องไปสนใจครับ อันนั้นมันเป็นปัญหาของเขา บ่ได้เกี่ยวกับเฮา เฮามีหน้าที่คือเฮ็ดคลิป เฮ็ดออกมาให้มันดี ให้คนเบิ่ง เอนเตอร์เทนคนเบิ่งแค่นั้นนะครับ บ่ต้องไปสนใจว่าผู้นั้นว่าเฮาเฮ็ดอยากดัง อยากนั่นอยากนี่ บ่ต้องไปสนใจครับ มันเป็นปัญหาความคิดของเพิ่น บ่ได้เกี่ยวกับเฮา เฮามีหน้าที่เฮ็ด เฮาเฮ็ดไป มันหวานครับ แต่กินทะเลดี คันมื้อใดเฮามีรายได้แล้วเฮาดัง คำว่าดังนี่คือถือว่าเป็นผลพลอยได้สำหรับตัวเฮาเอง ของแถม ผมคิดแบบนั้น โอ้ย พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ ผมบ่ได้เคยพ้อเนื้อเน้นๆ ว้าย ว้าย ตาย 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 อีพ่ออีแม่ จิ้มซีฟู้ดผมตำมาเองนะครับ เด็ด ตาย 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 โอ้ย มันเป็นจั่งซี้ตั๋ว สมพอเขาว่ามันเด็ดทำไม เนื้อมันสิได้กลิ่นของทะเลเลย แน่น หวาน สมราคาอยู่ เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้อง บ่ผิดหวัง ผมเฮ็ดนี่ผมก็เหนื่อยนะ ผมเฮ็ดมากว่าสิได้ 1,000 ซับก็ มันก็บ่ได้ยากครับ ลองมาเฮ็ดเบิ่งโลด อย่าไปซีเรียส ไผสิเฮ็ด บอกเลยว่าหลักๆ มึงต้องทำในสิ่งที่มึงรักและมึงชอบที่มึงถนัดที่สุด เอาอิหยังสักอย่างก็ได้ที่มึงคิดว่ามึงถนัดที่มึงเฮ็ดน่ะ จั่งผมมักเฮ็ดกับข้าว ชอบเรื่องอาหาร ผมก็มาเฮ็ดกับเรื่องอาหาร เรื่องกับข้าว สิให้ผมไปเฮ็ดเรื่องแนวอื่น ผมว่าบ่ถนัด มันก็สิบ่รุ่ง เอาเรื่องที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมีความสุขอะ มึงสิไปได้ มึงสิอยู่ได้โดน มึงสิมีความสุขในการเฮ็ด นั่นล่ะครับ มันจะเป็นแบบนั้น บ่ต้องไปสนใจเลย ผู้ใดสิมองเราจั่งใด บ่เกี่ยวครับ แล้วแต่เขาสิคิด บ่ได้เกี่ยวกับเรา เพิ่นสิคิดจั่งใดก็เรื่องของเพิ่น มันเป็นปัญหาของชีวิตเขา ไม่ใช่ชีวิตเรา ชีวิตเราคือมีหน้าที่ทำ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้เดือดร้อนสังคม ทำให้ตัวเองมีความสุขก็พอ โอ้ เบิ่งพี่น้อง บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง สมที่รอคอยอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย ว้าย ว้าย เนื้อ สุดเท่านั้น ตวยเข้าไปบาดนี้ แน่น หวาน โอ้ย นี่ขนาดปูบ่สด 100 เปอร์เซ็นต์เด้ ถ้าสด 100 เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันน่าสิแบบ สุดยอด มีโอกาสผมต้องลอง ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเนื้อมันแน่น มันได้หลาย มันได้กินเนื้อหลาย คันถามว่ากับปูม้ากับปูเนื้อทะเลอันใดมันโอเคกว่ากัน ผมคิดว่าปูม้านะ คันเทียบราคาปริมาณนี่ปูม้าสิคุ้มกว่าครับ แต่ตัวนี้มันได้กินเนื้อเต็มปากเต็มคำ โอ้ นี่แหละมันสะใจหม่องนี้ครับพี่น้อง อวยเข้าไป ลองกล้ามครับ เบิ่งกล้าม อื้อหือ พี่น้องเบิ่งกล้ามมัน โอ้ แน่น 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 ตัวนี้แน่น โอ้ ว้าว ด้วยเข้าไป เนื้อมันสิต่างจากพวกปูม้า ปูอันครับ มันสิเป็นเส้น เป็นเส้น สมกับเขาเอาข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้กินอยู่ดอก น้ำลำไยเฮานี่ก็หวานบ่แพ้เนื้อปูเลย เบิ่ง เบิ่งแหน่ เอ้ย เส้น เส้น ผมอาจสิเล่นโดรน คือจั่งปูอัดเลย มันมาจั่งซี้ มาแบบเหมือนปูอัดเลย อันนี้ผมก็เฮ็ดมาได้ 1,000 ซับ ก็ใช่ว่าจะมีรายได้เดะครับ ต้องเดินทางอีกครับ ก็เฮ็ดไปอีก ก็ผมคิดว่าความตั้งใจ ความอดทน เราอยากเฮ็ดอิหยังเนี่ย เราตั้งใจอะ มันสิพาเราไปประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นครับ เวลาได้เฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดมันอีหลี ถ้าอยากเฮ็ด แต่ว่าบางคนก็อาจสิ มีเพื่อนบางคนก็เข้ามาเฮ็ดยูทูบก็คือว่าอยากมีหมู่มีหยัง ก็มีหลายเหตุผลครับ ก็มีคือกัน แต่สำหรับผมเหตุผลก็คือว่าเซฟเจ้าของครับ เศรษฐกิจบ่ดีครับ บ่แน่บ่นอนครับ ตัวเอง ก็เผื่อไว้ครับ ส่วนสิดังบ่ดังส่ำใด เกิดบ่เกิดส่ำใด อันนั้นมันก็แล้วแต่ผลพลอยได้ของเราอีกต่างหาก โอ้ย เบิ่งเนื้อพี่น้อง อุ้ย มันยุ่ยเลย มันหลุด มันหลุด มันติด โอ้ย เบิ่ง นี่ ผมมักเนื้อ อื้อหือ มาเป็นปูอัดเลยอะ คันตัวใหญ่กว่านี้กินผู้เดียวบ่เบิดเลย บอกไว้เลย เนื้อหลายอีหลี นี่ขนาดส่ำนี้ยังอิ่มแล้ว เดี๋ยวนี้ผมเก็บไว้หลังไมค์ ผมสิเคลียร์หลังไมค์ แซ่บ คุ้ม บ่เสียใจ ครับ ก็ EP นี้ผมก็ขอบคุณพี่น้อง บ่แม่นแต่บ้านใกล้บ้านไกลครับ ทางต่างแดนต่างหยัง ผมก็ขอบคุณทุกซับสไครบ์ที่ให้ผมมาถึง 1,000 ซับ เมสซี่ ครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องที่กำลังหัดเฮ็ดยังบ่ถึง 1,000 ซับนะครับ กะสู้ๆ ต่อไปครับ ค่อยๆ เฮ็ดไปครับ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องเหนื่อย บ่ต้องมาคิดอิหยังหลายครับ เฮ็ดไปเลย เฮ็ดในสไตล์ของเฮา ในสิ่งที่เฮาชอบ ในสิ่งที่เฮารัก ที่สำคัญต้องเป็นตัวของตัวเองครับ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด แล้วคุณจะมีความสุขในการเฮ็ดคลิป พอผมได้ 1,000 ซับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกคือว่า มันมีแฮงที่สิไปต่ออะ มันรู้สึกดี มันมีกำลังใจที่เฮาสิไปต่ออีกจุดๆ หนึ่งครับ จาก 1,000 ซับ เฮาก็สิไปต่อ อยากไปต่อได้อีก 10,000 ซับจั่งซี้ นั่นล่ะคือสิ่งที่มันอยากไปต่อ ก็ขอให้คนที่ยังบ่ถึง 1,000 ซับ ก็สู้ๆ ต่อไปนะครับ เพื่อนทุกช่องที่มาติดตามกันเบิ่งกันก็สู้ต่อไป ผมก็สิอยู่ข้างๆ ตลอดอยู่แล้ว ก็ไปเยี่ยมไปเล่นนำทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผมอร่อยกับไหลครับ ขอบคุณเพื่อน บ่แม่นว่าสิเรื่องเฮ็ดโต๊ะ เพื่อนโพสต์ ร้านริวเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็รับเฮ็ดทุกอย่างกับเฟอร์นิเจอร์ไม้ บ่ว่าสิโรงแรมอิหยัง เฮ็ดทุกรูปแบบเลยครับ ฝีมือ ผมรับรองว่างานเพิ่นฝีมือ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น เขาเอิ้นพวกฉลุ เป็นงานฉลุ งานแกะสลักครับ อันนี้ก็เป็นร้าน ขอบคุณร้านมาลัยแกะสลักนะครับ เพื่อนแก่นครับ เฮ็ดฉากหลังมาให้ มีทุกรูปแบบครับ ทั้งงานแกะสลัก งานฉลุ ทุกลาย ทุกรูปแบบเลยครับ ถ้าสนใจแล้วผมจะติดต่อสอบถามผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมสิแนะนำไปให้